ถ้าวันนี้คุณกลับไปบ้านนอก คุณอาจจะไม่เจอภาพเด็กวิ่งเล่นกลางทุ่งนา ไม่เจอเสียงหัวเราะของครอบครัวที่พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างที่เคยเป็น เพราะบ้านนอกที่เราคิดว่ามีแต่ความสุขกำลังเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ และสิ่งที่เคยเรียกว่าความสุขแบบบ้านนอกกำลังหายไปทีละน้อย ในอดีต เวลาพูดถึงชีวิตบ้านนอก หลายคนจะนึกถึงภาพทุ่งนาเขียวขจี เด็กๆวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน พ่อแม่ทำไรทำนา เสียงไก่ขันยามเช้า และครอบครัวที่นั่งกินข้าวร่วมกันอย่างเรียบง่าย ทุกอย่างดูสงบและอบอุ่น แต่หากมองไปที่บ้านนอกในวันนี้ ภาพเหล่านั้นเริ่มเลือนหายไปทีละน้อย ชีวิตบ้านนอกที่เคยเต็มไปด้วยความสุข เริ่มถูกแทนที่ด้วยความเงียบเหงา ความลำบาก และปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเรียบง่าย ทุกครั้งที่เรากลับไปเยี่ยมบ้าน จะเห็นบ้านหลายหลังปิดเงียบ เหลือเพียงผู้สูงอายุเฝ้าบ้านอยู่กับเด็กเล็ก ลูกหลานหนีเข้าเมืองไปทำงาน เพราะรายได้จากการทำเกษตรไม่เพียงพอจะเลี้ยงครอบครัว คนรุ่นใหม่มองว่าอนาคตในบ้านนอกเต็มไปด้วยความเสี่ยง ราคาพืชผลไม่แน่นอน ฝนฟ้าไม่เป็นใจ ทำงานทั้งปี แต่แทบไม่เหลือเงินเก็บ การเข้าไปทำงานโรงงานหรือในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ จึงกลายเป็นทางเลือกที่ดูมั่นคงกว่า แม้ต้องเหน็ดเหนื่อย แต่ก็ยังมีเงินเดือนแน่นอนทุกเดือน เมื่อคนรุ่นใหม่หายไปจากหมู่บ้าน ความคึกคักที่เคยมีหายไปด้วย เสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นตามถนนหายไป โรงเรียนในหมู่บ้านเหลือเด็กเพียงไม่กี่คน ครูที่เคยสอนเด็กเต็มห้องเรียน ต้องมาสอนเด็กเพียงไม่กี่สิบคน บางโรงเรียนเหลือเด็กแค่หลักสิบ และหลายแห่งกำลังถูกยุบรวมไปอยู่ในตัวเมือง ความอบอุ่นแบบครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา และความเป็นชุมชนที่แน่นแฟ้น ค่อยๆ จางหายไปจากบ้านนอกโดยไม่รู้ตัว และเมื่อความหวังหายไปจากวัยรุ่น ปัญหาที่หนักหน่วงยิ่งกว่าก็ตามมา ยาเสพติดเริ่มแพร่ระบาดในหมู่บ้านที่เคยสงบ เด็กวัยรุ่นบางคนขาดโอกาส ขาดกิจกรรมสร้างสรรค์ ขาดพื้นที่ให้แสดงออก จึงหันไปพึ่งสิ่งที่ทำลายชีวิต ยาบ้าหรือยาเสพติดเข้ามาง่ายและราคาถูก ทำให้หลายครอบครัวต้องร้องไห้ เพราะลูกหลานติดยา หมู่บ้านที่เคยสงบ กลายเป็นพื้นที่เสี่ยง ปัญหานี้กัดกินความสุขของบ้านนอกอย่างเงียบๆ และไม่มีใครรู้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ หลายคนยังคงเชื่อว่า ชีวิตบ้านนอกมีค่าครองชีพต่ำกว่าในเมือง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่อีกต่อไป ทุกวันนี้ค่าครองชีพในชนบทไม่ต่างจากในเมือง ข้าวของแพงขึ้นทุกปี ค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าเรียนลูกหลาน ทุกอย่างเพิ่มขึ้นตลอดเวลา หลายครอบครัวไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้เหมือนในอดีต เพราะการปลูกผักเลี้ยงสัตว์เองไม่ได้ง่ายเหมือนเดิม พื้นที่เกษตรลดลง ผู้คนจำนวนมากต้องพึ่งพาของซื้อจากตลาด ทำให้รายจ่ายในชีวิตประจำวันสูงขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่สิ่งที่ควรจะเป็นพื้นฐานที่สุดอย่างน้ำประปา หลายหมู่บ้านก็ยังไม่สะอาดเพียงพอ น้ำบางแห่งมีกลิ่น มีตะกอน ไม่สามารถดื่มได้ ครอบครัวต้องซื้อน้ำดื่มเพิ่ม ต้องต้มน้ำเองทุกวัน ค่าใช้น้ำดื่มที่ควรเป็นเรื่องเล็ก กลายเป็นภาระใหญ่ของหลายบ้าน ปัญหาเล็กๆ นี้สะท้อนว่า บ้านนอกในยุคปัจจุบันยังขาดความสะดวกสบายพื้นฐานอีกมาก ถนนหนทางเองก็เป็นปัญหาใหญ่ ในหลายพื้นที่ ถนนยังเป็นดินแดง หน้าฝนเต็มไปด้วยโคลน รถเข้าออกลำบาก เด็กไปโรงเรียนตัวเลอะโคลนทุกวัน หน้าร้อนฝุ่นตลบฟุ้งจนเข้าบ้านเข้าปาก ทุกครั้งที่มีรถวิ่งผ่าน ความลำบากเหล่านี้ไม่ใช่เพียงเรื่องการเดินทางเท่านั้น มันหมายถึงโอกาสทางเศรษฐกิจที่หายไป เพราะการค้าขายและขนส่งผลผลิตทำได้ยาก คนบ้านนอกจึงเหมือนถูกตัดขาดจากโอกาสที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น เมื่อโรงเรียนเงียบ ถนนลำบาก และค่าครองชีพสูงขึ้น คนบ้านนอกแทบจะถูกบังคับให้ต้องมีรถส่วนตัวเพื่อความอยู่รอด รถจักรยานยนต์กลายเป็นสิ่งจำเป็น ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยอีกต่อไป บางบ้านต้องกู้เงินซื้อรถยนต์ เพื่อใช้เดินทางไปทำงานในตัวเมือง หรือขนส่งผลผลิต ระบบขนส่งพระสาธารณะไม่เพียงพอ รถโดยสารวิ่งไม่บ่อย ไม่มีทางเลือกอื่น ทุกครอบครัวจึงต้องมีภาระหนี้สินใหม่เข้ามา ภาพที่เราคิดว่าบ้านนอกเรียบง่าย พึ่งพาตนเองได้ มีอาหารกินฟรีจากธรรมชาติ กลายเป็นภาพในอดีตที่ค่อยๆเลือนหายไป ความสุขแบบเดิมไม่ได้อยู่กับคนบ้านนอกเหมือนที่เคยอีกแล้ว หลายอย่างถูกแทนที่ด้วยความเหนื่อย ความกังวล และปัญหาที่แก้ไม่จบ แต่ถึงอย่างนั้น ในความยากลำบาก บ้านนอกก็ยังสอนเราบางอย่างอยู่เสมอ มันสอนเราว่า แม้จะเผชิญปัญหาหนักแค่ไหน แต่หัวใจของคนบ้านนอกยังเต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำใจ พวกเขายังพึ่งพากันและกันอยู่ ยังช่วยเหลือกันในยามเดือดร้อน ยังแบ่งปันอาหารเล็กๆ น้อยๆ กับเพื่อนบ้านข้างเคียง ความสุขแบบเดิมอาจหายไป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความเป็นมนุษย์ที่ไม่ทอดทิ้งกัน และนั่นอาจเป็นคำตอบว่า แม้โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน บ้านนอกก็ยังคงมีบางสิ่งที่เมืองใหญ่ไม่มี นั่นคือหัวใจ